สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคน ครั้งนี้วิชาสุขศึกษานะครับ เราจะมาตอบคำถามท้ายหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 การสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับผู้อื่น ครับคำถามมีทั้งหมดอยู่ 5 ข้อนะครับในหน้าที่ 29 คำถามที่ 1 ถามว่า นักเรียนรู้สึกอย่างไรเมื่อตนเองได้สร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น ข้อที่ 2 ถามว่า นักเรียนคิดว่าการสร้างและรักษาสัมพันธภาพ กับปัจจัยที่ช่วยให้ทำงานกลุ่มประสบผลสำเร็จ มีความสัมพันธ์หรือสอดคล้องกันอย่างไร ข้อที่ 3 ถ้าต้องการเป็นที่รักของเพื่อน นักเรียนควรปฏิบัติตนกับเพื่อนอย่างไร ข้อที่ 4 ถ้ามีนักเรียนใหม่ย้ายเข้ามาเรียน นักเรียนจะสร้างสัมพันธภาพที่ดีหรือไม่อย่างไร ข้อสุดท้ายครับข้อที่ 6 หากในกลุ่มมีความคิดเห็น ไม่ตรงกัน จนเกิดกระทบในการทำงาน นักเรียนจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างไร คำถามทั้งหมด 5 ข้อนะครับ ให้นักเรียนนั้น ทำลงในสมุดนะครับ เล่มสีฟ้า เขียนวันที่แล้วก็คำชี้แจงนะครับ ตอบคำถามให้ครบถ้วน นะครับค่อยๆเขียนแล้วก็เขียนให้สวยงามด้วยตัวบรรจง นะครับ ถ้าคนไหนไม่เข้าใจ คำถามข้อไหนก็สามารถโทรศัพท์มาสอบถามคุณครูได้ นะครับหวังว่าเราจะได้พบกันในเร็วๆนี้ สำหรับครั้งนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ